นะแล้วก็เป็นอีกลุกนึงที่ลูกหมีกับคอนยั่งไม่ค่อได้ถ่ายอยู่แล้วใช่แทบจะไม่เคยเลยอ่ะคือตุ่มชืดอวันนี้โอนี่แซ่บมาสุดใช่แซ่บด้วยเท่ด้วยหนาเอาชุดนีก,ออก่อนละกันอาะีรู้สึกว่าภูมิใจในชุดนี้ม,นมากเพราะอยากใส่มั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็คือตอนแรกคิดว่าเดี่ยวที่อยาจจะคิดว่าโเปล่าแต่จิงๆ่อกมมันชาตใช่แล้มันก็แบบทุกคนในงาน,งน,น,นผัทนบภูมใจที่ลูมีแบบใส่ เจอของน้าก <mile> ็คืออยู่อยู่ที่แดมเลยเจ้ารู้สึกว่าถ้าใส่ส้นสูงเราจะได้อีกรูปนึงที่มีความแคชชวลแล้วก็แกรมเพิ่มขึ้นแต่ว่าวันนี้ถ้าเลือกใส่ส้นสูงไปก็เพิ่มความนอกจาบเซ็กซี่นิดนึงแล้ก็ยังมีความเท่ๆอยู่ด้วยเลยอันถ้าถึงงานก็จะได้เป็นงานเป็นงานงานตอนนี้เหรอคือจบไปแล้วใช่ค่ณจบไปงอวานเองเนาะแล้วก็ก็เหมือนที่ชอดจะพูดว่านี้เรื่องที่สามของหีูกับสัญญาแหละก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรเร็วคือเร็วต่อเลยอ่านจ่ะเว้นแคปปิ้ง แฟนดีนะคะคุณวัตมาแฟนใช่เดี๋ยวเดี๋ยววิ้วิ้นะ่ยค่ะวิ้งเนี่ยไปแล้วค่ะไปมาเกาไปมาเกลค่ะแล้วก็มีน so right? <American> being ันนี่นี่ดีที่ดันสายไปรู้สเกไงมันยังคอดต่อเนื่องคอดแล้วเหรอพี่ไซอะค่ะยังมีงานอยู่ต่อเนื่องก็ขอให้มีอีกนิดหนึ่งไปจริงๆอยากให้มีงานที่ไทยมากขึ้นเผื่อแฟนที่ไทยจะได้แบบว่าพบเจอเราสองคนได้ได้เยอะกว่า อัคือฮอตมากคู่เราโอ้โหแล้คือหลังๆน่าจะต้องเริ่มฝึกหลายภาษาแล้วแบบองจูอันยองคืออะไรเกาหลีปีนี้เพิ่งเห็นว่ามีแฟนๆเกาหลีเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะเออจริงเป็นไงบ้างเป็นไงแล้วไปก็นแฟนต่างประเทศคือดูกเขากำลัมดเลยอ่ะหนีจะบอกว่าแฟนคลับในน้องของหนีกับปัญญาเขาจะมีความแบบเหมือนเห็นหนูเป็นรูปอ่ะใช่ก็ใกล้ๆเคียงกันไว้ใกล้ๆเคียงกันด้วย จะภาษาก็ต้องเรียนเพิ่มเติมใช่ทอยากเรียนภาษาจีนเพิ่มมากเลย self learning ไปก่อนนะคะคือแฟนได้ค่ะทก็่านแฟนแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณแฟนๆเนาะคือแค่เดินเข้างานมาได้ยินเสียงแฟนๆเรียกสัญญาลูกนี้ก็โอเคดีใจแล้วแล้วก็ฝากติดตามผลงานของเรานสองคนด้วยว่าจะเป็นเรื่องที่สามด้วยแล้วก็งานแฟนมีแฟนชายต่างๆก็คือมีให้ดูเรื่อยๆแล้วก็มีให้ให้พบเจอกันเรื่อยๆเลยค่ะค่ะแล้วก็ขอบคุณแอลด้วยค่ะวันนี้ที่มีลูกหนิก ขอบคุณค่ะ